สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ORA Good Cat หรือรหัส SE11 หรือที่มีชื่อในภาษาจีนว่าเฮาเหมา ที่แปลว่าแมวดี เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าตระกูลแมวเหมียวของ ORA ซึ่งมีทั้ง Good Cat White Cat และ Black Cat ซึ่ง Good Cat ได้มาประเดิมรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นแรกในบ้านเราไปแล้วก่อนหน้านี้ และล่าสุด Great Wall Motor ประเทศไทย ก็เตรียมเปิดเผยรายละเอียด ORA Good Cat GT เวอร์ชันประเทศไทย อย่างเป็นทางการในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2022 ที่จะถึงนี้ หลังจากโชว์ตัวไปแล้วที่งานมอเตอร์โชว์ปี 2022 ที่ผ่านมา ด้านมิติตัวถังรถของ ORA Good Cat GT จะมีความยาว 4,254 มิลลิเมตร กว้าง 1,848 มิลลิเมตร สูง 1,596 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,650 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 120 มิลลิเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเมื่อมีการพับเบาะจะได้ถึง 858 ลิตร ในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ ORA Good Cat GT จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว โดยให้พละกำลังสูงสุด 171 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยล้อหน้า และเมื่อเทียบกับ ORA Good Cat รุ่นปกติ รุ่น GT จะมีพละกำลังเพิ่มขึ้น 28 แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้น 40 นิวตันเมตร ส่วนอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 6.9 วินาที สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่แบบ Lithium-Ternary ขนาด 59.1 kWh สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุด 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ส่วนการชาร์จไฟของ ORA Good Cat GT การชาร์จไฟบ้านกระแสสลับ AC รองรับการชาร์จสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ จาก 0% ถึง 100% ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง 50 นาที ส่วนการชาร์จไฟฟ้ากระแสตรง DC หรือ Fast Charge จาก 30% ถึง 80% รองรับการชาร์จสูงสุด 60 กิโลวัตต์ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ส่วนราคาจำหน่าย ORA Good Cat GT โดยที่ประเทศจีนมีราคาสูงกว่ารุ่นปกติ 7,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 40,000 บาท ดังนั้นราคาในประเทศไทยที่จะวางจำหน่ายคาดว่าน่าจะอยู่ไม่เกิน 150,000 บาท หลังจากรวมโครงการส่วนลดสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า 100% ตามมาตรการของรัฐบาล และภาษีสรรพสามิตอัตราใหม่แล้ว อย่างไรก็ตามทาง Great Wall Motor ประเทศไทย เตรียมเปิดเผยรายละเอียดของ ORA Good Cat GT เวอร์ชันประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2022 ที่จะถึงนี้ ซึ่งเราคงต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง จากทาง Great Wall Motor ประเทศไทย และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ